สวัสดีครับพบกับผมมอสนะครับกับเต็นท์ยีนออโต้คาร์วันนี้เหมือนเดิมนะครับส่งมอบรถนะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับก่อนส่งมอบนะครับสัมภาษณ์ความประทับใจกับคุณพ่อคุณแม่ท่านนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมารับรถวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับวันที่มาดูรถ
ก็ประทับใจค่ะ
คันนี้
บริการดีค่ะ
<laughs> วันแรกเป็นไงวันแรกกับวันนี้ดีไหม
ดีค่ะ
ดีเนาะ
โอเคค่ะ
แล้วไฟแนนซ์ที่เราให้บริการล่ะครับเป็นไงบ้างไฟแนนซ์เรา
ดีค่ะ
ดีเนาะ
ค่ะ
ผ่านง่ายไหมครับผ่านง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ง่ายเนาะแล้วถ้าเกิดมีคนสนใจอย่างเงี้ยแนะนำ
จะแนะนำมาค่ะ
แนะนำมานะ <laughs> โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไว้วางใจให้ผมได้มีโอกาสได้ส่งมอบแล้วก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ดูแลนะครับมีสุดท้ายนี้ก็ฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค